ยวเท่านั้นแหละพะยะค่ะ
แล้วต้องทำท่ายังไงฮะ
องค์ราชบุตร ลงไปยืนข้างล่างก่อนนะพะยะค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมฉันอังสุมาจะบอกให้รู้ว่าองค์ราชบุตรจะต้องยืนท่าไหนต้องทำอย่างไรบ้างนะพะยะค่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวกระหม่อมฉัน ต้องการให้ องค์ราชบุตรจันทิมามายืนตรงนี้นะพะยะค่ะแล้วก็
อ๋อ
ทำท่าแบบนี้พะยะค่ะ
ยืนตรงนั้นทำท่าแบบนั้น
ใช่พะยะค่ะ
แค่นี้เองได้อยู่แล้วล่ะ
แค่นี้พะยะค่ะ
เร็วๆโอ้โอ้ นี่เป็นอะไรฮะมือไม้สั่น
ไม่มีอะไรพะยะค่ะ
ยืนตรงนี้ใช่ไหม ทำท่าอย่างนี้
ใช่พะยะค่ะทำท่าแบบนี้เลย ในกระหม่อมฉันขอดูความเรียบร้อยก่อนนะพะยะค่ะ
อะไรเนี่ยราชทูตทำอะไร
ก็จะจัดผ้าให้มันเรียบร้อยนะพะยะค่ะ
หายใจคล่องหมดเลย ให้มันเรียบร้อยหน่อยได้หรือเปล่า
ทำท่าเลยพะยะค่ะ ขออภัยพะยะค่ะองค์ราชบุตร อ่า ขอประทานอภัยนะพะยะค่ะ เอียงหน้า ใช่พะยะค่ะ ยิ้มหน่อยๆดีพะยะ หอมด้วย
เนี่ย กินอะไรขอกินมั่ง
หมดแล้วพะยะค่ะ
ขี้งกอ่ะ จะว่าได้หรือยังเนี่ยหิวแล้ว
ท่าทางนี่ คงจะหิวมากนะพะยะค่ะ
ไม่ใช่นะสิ
ถ้าอย่างนั้นองค์ราชบุตรทำตามที่กระหม่อมฉันบอก
จ้ะ
กระหม่อมฉันอังสุมาจะเริ่มสเก็ตภาพแล้วนะพะยะค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะราชทูตเร็วๆหน่อยนะ
กระหม่อมฉันใช้เวลาไม่นานนะพะยะค่ะอดทนหน่อยนะพะยะค่ะองค์ราชบุตร
ท่านผู้ชมที่เคารพ ชมบทบาทจากพระเอกน้องนางเอกพี่นะครับ
เร็วๆนะราชทูต
สอนรามกับนางเพชร
อยากได้ภาพดีๆ ต้องยืนให้มี สง่า ต้องเอียงซ้ายเอียงขวา ต้องวางท่า ให้มัน เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วเงยหน้า เล็กน้อย แล้วอมยิ้ม อมยิ้มเนี่ยค่ะอมยิ้ม
ก็บอกให้อมยิ้ม
นิดหน่อยเนี่ยค่ะ
นิดหน่อย
ไม่ต้องทำปากแตกได้ไหมเนี่ยค่ะวาดยาก
มันแปะอยู่แล้ว
แล้วอมยิ้ม นิดหน่อย เพียงเล็กน้อย เท่านั้น ชอบใจที่มาหน้าอิ่ม เราต่างส่งยิ้ม ให้กัน
แกจะพูด เมื่อยแล้วนะเริ่มเมื่อยแล้ว
พี่ยาค่ะ กระหม่อมฉันเริ่มวาดแล้วพี่ยาค่ะอดทนหน่อยนะพี่ยาค่ะราชบุตร
ดูที่ว่าอังสุมาจะรู้หรือไม่ว่าจันทิมานี้เป็นหญิงหรือชาย
จะว่าภาพให้ วิเศษ มันต้อง ส่วนโค้งส่วนข้าง ต้องสร้างสร้างจัดสรร
ช้าจังเลยน่าจะพูด
แล้วก็ว่า โครงหน้า วาด ดวงตา ให้กลม แล้วก็วาด ทรงผม ต้องใช้ อารมณ์สัมพันธ์ วาดแขนขา สองข้าง ให้สมร่างสม ทรง แล้วจำพก เจาะจง วาดอีตรง ที่นั้น
ตายแล้วน่าจะพูดทำอะไรเนี่ย
ขอประทานอภัยค่ะกระหม่อมฉันเพลินไปหน่อยเนี่ยค่ะ
ตายแล้วทำอะไรน่าหวาดเสียวเหลือเกิน
ไม่ต้องเนี่ยค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
ตามท่าเดิมเลยพี่ยาค่ะราชบุตร
หิวก็หิวแล้ว
ตอนนี้วาดได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่ยาค่ะอดทนอีกครู่เดียวพี่ยาค่ะ ดีพี่ยาค่ะ แล้วตามสี ตามผิว แล้วเขียนคิ้วทั้งคู่ วาดจมูกสองรู แล้ว ใส่หูสองอัน แล้วเติมคิ้ว ให้ต่อ แล้วเขียนคอ ให้กลม แล้ว วาดปุ่ม วาดปม แล้ววาด นม วาดทัน
ราชทูต อีกแล้วนะเนี่ย ตายแล้ว
อย่าขยับสิพี่ค่ะ
ราชทูตเนี่ยเข้ามาใกล้จังเลยเนี่ย
กระหม่อมฉัน ก็กำลังกะอยู่นะพี่ค่ะ
กะไกลๆก็ได้ เบื่อแล้วนะเนี่ยเมื่อยก็เมื่อยหิวก็หิวแล้วนะ
อีกครู่เดียวพี่ค่ะอดทนหน่อยพี่ค่ะราชบุตรกระหม่อมฉันก็พยายามรีบให้อยู่พี่ค่ะ แล้ววาดนม วาดทัน พอลงมาแล้ว ต้องหยุด เพราะว่าเป็นจุด โฟกัส จะวาดอย่างไร ให้มันชัด รู้สึกอัดอัดอันอัน เราร่ำเรียนมาก็มาก
เร็วๆหน่อยสิ
มา วาดยาก ที่สุด วาดหยุด วาดหยุด เพราะมันเป็นจุดสำคัญ วาดซ้ำซ้ำซาซา มันวาดยากเหลือเกิน แล้วทำใจ ให้เพลิน แล้วนึกถึงเนิน สวรรค์
อยากให้พี่หิว
วาดเนินสวรรค์ ที่ฉัน สว่าง อยากนั่งวาด ทั้งวัน
หนทางพิสูจน์มา
ราชทู ต
การเวลา
ไหวแล้วนะ
ครู่เดียวพี่ค่ะ
พิสูจน์คน
จะเสร็จแล้วพี่ค่ะ
เมื่อยก็เมื่อยหิวก็หิวจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
และแล้วความปรากฏความจริงครับพี่น้องสุดท้าย ความเป็นหญิง อังสุมาก็ทำเป็นผลสำเร็จครับท่านผู้ชมที่รักด้วยความหิวครับถึงกับเป็นลม ล้มลงไปครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
คุณทำพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ในเมื่อข้าสุมาได้รับคำสั่งจากองค์พระสนอง ถึงอย่างไรก็ตาม ข้าสุมาจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ว่าจันทิมาเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายกันแน่ ขออภัยนะพี่ค่ะองค์จันทิมา
และแล้วทหารเอกของพระองค์บาสกอง
จันทิมาเป็นผู้หญิง
ก็รู้ความ นางรู้สึกตัวขึ้นมาครับ ลงโทษ อังสุมา
ขอเดชะ องค์หญิงจันทิมา ตอนนี้กระหม่อมฉันอังสุมา ได้รู้รู้ความลับ ว่าความจริงแล้ว จันทิมานั้นเป็นหญิงไม่ใช่ชาย แต่ขอองค์หญิงจันทิมาอย่ากังวลใจไปเลยพี่ยะค่ะ หากแม้ว่าความลับเรื่องนี้ ได้ล่วงรู้ถึงองค์กษัตริย์บาสลองแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ ครั้งมาเอก แห่งแผ่นดินพม่าเหนือ จะมุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดินพม่าใต้ แม่องค์หญิงจันทิมา จะได้เป็นคู่แต่งงานกับองค์กษัตริย์บาสลอง กระหม่อมฉันอังสุมามาที่นี่ ทำตาม หน้าที่เท่านั้น สิ่งใดที่กระหม่อมฉันอังสุมาได้ล่วงเกินองค์หญิงจันทิมา ก็ต้องกราบขอประทานอภัย หมดหน้าที่ของกระหม่อมฉันอังสุมาแล้ว ฉะนั้นกระหม่อมฉันอังสุมา กราบทูลลาพะยะค่ะ
ช้าก่อนอังสุมา เราจันที่มาคนนี้ เคยปฏิญาณเอาไว้ ถ้าหากว่าชายใด ที่ล่วงรู้ว่าเราจันที่มานั้นเป็นหญิง ชายผู้นั้น จะเป็นเจ้าชีวิตของเราจันที่มา เราจันที่มาทั้งมอบทั้งกายและใจ ให้กับชายผู้นั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม เราเลยจะขอร้องท่านอังสุมา หากว่าท่านนั้น เดินทางสู่พม่าเหนือ ท่านจงไปกราบทูลองค์จอมกษัตริย์บาสรอง ว่าเราจันที่มานั้นเป็นชาย จะได้หรือไม่
จันทิมาเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงตรองดูเถิด เพียงองค์กษัตริย์วาสลอง ได้พบเจ้าในภาพแห่งความฝัน ก็ยังละเมอเพ้อพบไม่รู้หาย นับประสาอะไรกับข้าอังสุมา ที่ได้มาอยู่ใกล้ชิด กับเจ้าจันทิมานางผู้เลอโฉม ต่อให้ความตาย มาอยู่ตรงหน้า มีหรือชายชาตินักรบอย่างข้าจะกลัวตาย ได้จันทิมา ข้าอังสุมา จะขอสัญญาต่อเจ้า ความลับเรื่องนี้ ข้าอังสุมาจะขอเก็บไว้ จะไม่ขอบอกให้ใครรู้เป็นเด็ดขาด
อังสุมา หากแม้ว่าท่าน เดินทางสู่พม่าเหนือ และกราบทูลว่าเรานั้นเป็นชาย กองทัพ แห่งพม่าเหนือ ต้องเข้าสู่พม่าใต้เป็นแน่ เราขอเพียงอย่างเดียว ว่าแม่ทัพแห่งพม่าเหนือ หวังว่าคงไม่ใช่ท่านอังสุมา
ข้ารับปาก ข้าอังสุมาจะขอสัญญาด้วยศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร หากแม้ว่ามีศึกสงคราม